สวัสดีครับผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับในการขับรถออกจากซองนะครับแต่ว่ามีรถจอดอยู่ด้านหน้านะครับเราจะออกยังไงนะครับเราจะมีการตีวงยังไงเราจะดูมีอ่าเราจะมีการสังเกตยังไงว่าเราออกพ้นไม่พ้นนะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่าในซองนะครับด้านหน้ารถก็มีรถจอดอยู่นะครับแล้วรถนะครับทางรถก็วิ่งไปทางขวานะครับก็คืออ่าลายรถนะครับโฟของรถที่วิ่งนะครับก็คือจะวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับรถที่เขาวิ่งมานะครับดังนั้นเมื่อเราออกจากซองนะครับเราก็จะออกทางฝั่งขวานะครับ อ่าทางฝั่งขวาเรามีอะไรนะครับทางฝั่งขวาเรามีผนังนะนะครับมีผนังนะครับฝั่งซ้ายเรามีรถจอดอยู่นะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับมีรถจอดขวางอยู่นะครับเราจะออกยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการออกกันครับ ตอนนี้เรามาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ ด้านหน้ารถนะครับมีรถจอดอยู่นะครับด้านหน้ามีรถจอดอยู่นะครับฝั่งขวาเป็นกำแพงนะครับฝั่งซ้ายเป็นรถนะครับ วิธีออกนะครับที่ผมจะแนะนำนะครับนั่นก็คือเรานะครับเราต้องหมุนพวงมาลัยนะครับไปฝั่งซ้ายนะนะครับก่อนที่จะออกนะนะครับหมุนหมุนพวงมาลัยนะครับหมุนไปฝั่งซ้ายนะครับเพื่อนะครับเพื่อตีรถนะครับออกไปฝั่งซ้ายนะครับแล้วค่อยอ่าแล้วค่อยหักขวาสุดนะครับเพื่อเพื่อออกไปทางฝั่งขวานะอ้าวพี่ตั้ม หักรถออกฝั่งซ้ายเพื่ออะไรครับนะครับ หักรถออกจากฝั่งซ้ายหักรถนะครับหมุนพวงมาลัยไปฝั่งซ้ายนะครับเพื่อหักรถนะครับไปทางด้านซ้ายนะเพื่อเราจะได้หลบเสานะครับเราว่าตอนนี้เราจอดอยู่ใกล้ ผนังมากๆเลยนะครับจอดใกล้เสาใกล้ผนังนะครับถ้าเราออกไปเลยปุ๊บนะครับออกไปตรงๆเลยนะครับแล้วเราหักขวานะครับ ข้างๆนะครับข้างๆรถเรานะครับก็จะไปครูดตรงเสานะนะครับอันนี้เราก็หักซ้ายออกไปก่อนนะครับหักซ้ายออกไปสักสักนิดนึงนะครับหักซ้ายออกไปสักประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็หักขวานะครับเพื่อเป็นการเลี่ยงเสานะครับเพื่อเป็นการเลี่ยงเสานะครับ แล้วก็เราทีนี้เมื่อเราหักหักหักซ้ายออกไปแล้วนะครับแล้วเราก็เลี้ยวขวานะครับหักขวาให้หมดเลยนะครับเราก็จะไปเจออุปสรรคข้างหน้านะครับนั่นคือรถที่จอดอยู่นะครับ เราต้องมาดูอีกทีนึงว่าเราพ้นหรือไม่พ้นนะครับถ้าเราไม่พ้นนะครับเราก็ต้องถอยนะครับถอยรถมาก่อนนะครับ ถอยรถออกมานะครับถอยรถอ่าตอนที่ถอยนะครับหมุนพวงมาลัยซ้ายให้หมดนะครับแล้วถอยมาประมาณแป๊บหนึ่งแล้วก็หมุนขวาให้หมดนะครับแล้วก็เดินหน้าออกไปนะครับแล้วก็ถ้าไม่พ้นนะครับเราก็ถอยตรงคราวนี้คราวนี้ตอนถอยเนี่ยเราต้องหมุนพวงมาลัยให้ตรงนะครับแล้วก็ถอยมานะครับพอถอยมาปุ๊บก็หักขวาให้สุดแล้วก็ออกไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าพ้นแล้วก็ไปได้เลยนะครับตั้งแต่สมมติว่าตอนแรกเราพ้นปุ๊บเราก็ไปได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่ารอบแรกไม่พ้นนะนะครับรอบแรกไม่พ้นปุ๊บเราเราวิ่งออกไปปุ๊บนะครับเราติดนะครับเราก็ต้องถอยนะครับตอนที่จังหวะถอยเนี่ยเราหมุนซ้ายให้หมดนะครับหมุนซ้ายหมดปุ๊บถอยมาพอถอยมาได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็หยุดรถนะครับ แล้วก็หมุนขวาให้หมดหรือก่อนที่จะหยุดรถค่อยหมุนขวานะครับพอหมุนขวาเสร็จแล้วนะครับใส่เกียร์เดินหน้าแล้วก็ออกไปนะครับถ้าไม่พ้นอีกทีนะครับคราวนี้ครั้งที่สองนะครั้งที่สอง เราก็ คืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ แล้วก็ถอยมาครับถอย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 มา ถอยจะถอยมาปุ๊บนะครับ ก็สังเกตด้านหลังด้วยนะครับ ว่าด้านท้ายเรานะครับ จะไปชนด้านหน้ารถคันนี้ด้วยนะ เราก็ต้องสังเกตด้วยนะนะครับ เมื่อเมื่อถอยมาได้นะครับ เราก็หักขวาหมดเลยนะครับ แล้วเราก็ ขับออกไปนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เรามาดูสถานการณ์จริงครับว่าไอ้ที่เราวิเคราะห์ไว้จะเป็นไปตามที่เราวิเคราะห์ไหมนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยครับ ทีนี้ ตอนที่เราจะออกเนี่ยครับ เราก็มองซ้ายก่อนมีรถมาไหมอ่า มีรถมานะครับ เราก็จะเพิ่งออกนะนะครับ อ่าดูซ้ายรถโล่งแล้วนะครับ นะครับ ตอนออกนะครับอ่าหมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับ หมุนซ้ายออกไป ออกไปแป๊บนึงนะครับ แล้วก็คืนนะครับ คืนนะครับ นะครับ หมุนคืนตอนไหนนะครับ คืนตอนที่กระจกมองข้างเลยเสาครับ อ่ากระจกมองข้างเลยเสานะครับ เราก็หมุนขวาให้หมดเลยครับ นะครับ หมุนขวาให้หมดเลยนะครับ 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 พ้นไหมนะครับ เราดูเสานะครับ เสาพ้นไหมอ่า เสาพ้นนะครับ เสาพ้นแน่นอนครับ แต่ แต่ด้านหน้าครับ ด้านหน้าไม่พ้นแน่นอนครับ ดูได้ไงไม่พ้นครับ นี่ครับ เส้นดำนะครับ อยู่ อ่า อยู่ใต้กระจกมองข้างข้างหน้านะครับ เราก็ต้องใส่เกียร์ถอยครับ นี่ครับ พอ พอ พอเส้นดำเข้าไปใกล้กระจกนะครับ เรา เรา เราถอยเลยครับ หมุนซ้ายหมดครับ นะครับ หมุนซ้ายให้หมดเลยนะครับ หมุนซ้ายหมดนะครับ ถอยนะครับ ถอยนะครับ แล้วก็ดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างนะครับ แล้วก็ดูกระจกท้าย อ่า แล้วก็ดู ดู อ่า ท้ายรถนะ นะครับ ดูท้ายรถนะครับ ว่าเราใกล้ไหมนะครับ อ่า เราใกล้แล้วนะ นะครับ เราใกล้จะชนเขาแล้วครับ เราก็หัก เราใส่เกียร์เดินหน้าครับ อ่า ใส่เกียร์เดินหน้าปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็หักขวาครับ หักขวาให้หมดเลยนะครับ หักขวาให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ดูด้านหน้าพ้นไหมนะครับ อ่า ด้านหน้าพ้นแล้วนะครับ คราวนี้เราก็มาดูด้านด้านข้างครับว่า อ่า เราชนเสาไหมนะครับ ไอ้รถเราจะเบียดเสาไหมอ่า ไม่เบียดนะครับ อ่า ด้านหน้าก็พ้นแล้วนะครับ อ่า ด้านหน้าพ้นแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็ขับเลยขับเลยมาเลยครับ นี่ครับ เราขับเลยออกมาเลยนะครับ อ่า นะครับ พอรถตรงนะครับ เราก็คืนพวงมาลัยครับ นะครับ คืนคืนพวงมาลัยให้ตรงครับ อ่า เป็นไงครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองลองลองดูเป็น guideline นะครับ อ่า ลองดูนะครับ นะครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะ นะครับ อ่า ด้านขวานะครับ เราเป็นรถนะครับ อ่า ด้าน ซ้ายเราเป็นกำแพงนะครับ แต่เราจอดอยู่ห่างอยู่นะครับ ด้านหน้ามีรถจอดขวางอยู่นะครับ โอ้ นะครับ จอดยังไงพี่ตั้ม นะครับ วิธีออกนะครับ เราก็ใช้หลักการเดิมเลยนะครับ ก็คือว่าเราโยกออกซ้ายก่อนนะครับ พอโยกออกซ้ายปุ๊บแล้วก็หักขวานะครับ หักขวาให้หมดเลยนะครับ ปุ๊บเพื่อ เพื่อหลบเพื่อหลบอ่าคันคันนี้นะนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ เมื่อเราโยกซ้ายปุ๊บนะครับแล้วออกขวานะครับ โยกซ้ายปุ๊บแล้วออกขวานะครับปุ๊บเราออกไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อเราออกไปปุ๊บเราก็มาดูว่าเราพ้นไหมนะครับนะครับ อย่างแรกคือโยกซ้ายนะครับ เราจะออกขวาใช่ไหมครับ คือ จุดประสงค์เรานะครับ เราจะออกทางขวานะครับ เพราะว่า flow flow การขับรถนะครับ ก็คือลูกศรนะครับชี้ไปทางขวานะครับ ก็คือให้รถวิ่งวนขวานะครับ เนี่ยครับรถเขาจะออกทางขวาหมดเลยนะครับ เราเราออกซ้ายไม่ได้นะ ถ้าออกซ้ายคือเราวิ่งสวนเลนนะครับ ไม่ได้ครับ ดังนั้นเราจะออกขวาครับ ออกขวานะครับ เราก็ต้องตีซ้ายออกก่อนนะครับ ตีซ้ายออกก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยนะครับแล้วค่อยเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาออกไปนะครับ อ่า นี่คือข้อแรกนะนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าออกไปปุ๊บนะครับ ดูว่าพ้นไหมนะครับ ดูว่าด้านหน้าพ้นไหม ด้านข้างนะครับ เราพ้นด้านหน้ารถของคันนี้ไหมนะครับ ด้านหน้าด้านอ่าด้านหน้ารถคันนี้นะครับ ด้านข้างเราพ้นไหม เข้าไปเบียดไหม ด้านหน้า ด้านหน้า ด้านหน้ารถเราไปเบียดรถคันข้างหน้าไหมนะครับ สังเกตสองจุดนะนะครับ สังเกตสองจุดนะครับ แล้วก็เมื่อทั้งสองจุดนะครับพ้นนะครับ เราก็ไปได้เลยนะครับ แต่ในกรณีที่ด้านหน้าไม่พ้นนะครับ เราก็หมุนพวงมาลัยซ้ายให้หมดนะครับ แล้วก็ถอยมานะครับ ถอยมาปุ๊บนะครับ ถอยมาสักระยะหนึ่งนะครับ <coughs> ตอนถอยก็สังเกตหน้าเราไปเบียดฝั่งนี้ไหมนะครับ ถ้าไม่เบียดอ่ะเราก็หมุนขวานะครับ พอถอยมาได้ปุ๊บเราก็เดินหน้าใส่เกียร์เดินหน้าหมุนขวาปุ๊บออกไปครับ ช่วงที่ออกไปนะครับ เหมือนเดิมครับ สังเกตด้านหน้าพ้นไหม ด้านข้างเราไปเบียดกับคันข้างนี้ไหมนะครับ ถ้าสองอ่าทั้งสองอย่างนะครับ ผ่านหมดเลยนะครับ เราก็ไปได้เลยนะครับอ่ะเรามาดูสถานการณ์จริงกันนะครับ อ่า เริ่มเลยนะครับ ก็นะครับใส่เกียร์นะครับ P มา D ครับ อ่า นะครับ นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เราใส่เกียร์ P มา D นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนออกนะครับ มองซ้ายก่อนมีรถมาไหมนะครับ อ่า นะครับ เราจะพูดพลาดออกไปนะ เจอชนเข้าง่ายๆเลยนะครับ นะครับ นะครับ ก่อนออกนะครับ หมุนพวงมาลัยซ้ายให้หมดครับก็ไม่ทั้งไม่ต้องหมดครับ หมุนประมาณนึงนะครับ ให้รถโยกออกซ้ายนะครับ ไม่ต้องหมดนะ ไม่ต้องหมดนะนะครับ พอหมุนออกซ้ายปุ๊บนะครับ เราดูนะครับ กระจกมองข้างนะครับ พ้นอ่าพ้นด้านหน้ารถนะครับ เราก็หมุนขวาครับนะครับ หมุนขวาครับนะครับ เราหมุนขวานะนะครับ หมุนขวาออกไปนะครับ หมุนขวาให้หมดเลยนะครับ สังเกตด้านหน้านะครับ พ้นไหมนะครับ แล้วก็ดูกระจกด้านข้างนะครับ ดูกระจกด้านข้างนะว่าพ้นไหมนะครับ อ่า พ้นนะครับ เราหมุนขวาให้หมดเลยนะนะครับ อ่า แล้วก็ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าพ้นไหมนะครับ ด้านหน้าไม่น่าอ่า อาจจะไม่พ้นนะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ยังห่างอยู่นะครับ เราก็ใส่เกียร์ถอยหลังครับปึ๊บนะครับ ตอนนี้อยู่เกียร์ถอยหลังนะนะครับ หมุนซ้ายหมดครับ หมุนซ้ายหมดเลยนะครับปึ๊บแล้วถอยมาครับ ถอยมาปึ๊บนะครับ ดูดูกล้องมองหลังด้วยนะนะครับ ดูกล้องมองหลังด้วยนะนะครับ ดูกล้องมองหลังด้วยนะครับ อ่า พอหมุนพอถอยมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ นะครับ เราก็ดูกระจกมองข้างนะ ว่าเอ่อว่าเราพ้นไหมนะครับ อ่า พ้นนะครับ ด้านหน้านะครับ เรา หมุนขวาให้หมดครับนะครับ หมุนขวาให้หมดเลยนะครับ ดูกระจกมองข้างครับ พ้นไหมนะครับ อ่า ด้านหน้าพ้นนะครับ ด้านหน้าพ้นแล้วด้านหน้าพ้นมาแล้วนะนะครับ ด้านข้างครับ ด้านข้าง ด้านข้างก็พ้นครับ อ่า เห็นไหมครับ ด้านข้างพ้นปุ๊บเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ พอตรงปุ๊บนะครับ เราก็ออกไปได้เลยครับ อ่า นะครับ นี่คือหลักการนะครับ หลักการคร่าวๆนะครับ เพื่อนๆต้องเอาไป adapt เองนะครับ เพราะว่าสถานการณ์แต่ละสถานการณ์ไม่เท่ากันนะครับ อ่ารถแต่ละคันจอดไม่เหมือนกันนะนะครับ แต่โดยรวมนะครับ โดยรวมประมาณนี้นะครับ ก็คือว่าให้เรานะครับสังเกตรถด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเป็นหลักนะครับ เวลาเราขับออกไปนะครับ ถ้าเราไม่สังเกตนะ เราก็จะไปเฉี่ยวชนเขาได้นะครับ หลักการโดยคร่าวๆนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ สังเกตรถคันข้างหน้าแล้วก็รถคันด้านข้างนะครับ เราจะออกขวาเราสังเกตรถฝั่งขวา เราจะออกซ้ายสังเกตรถฝั่งซ้ายนะครับนะครับ ถ้าฝั่งซ้ายเป็นเสานะครับ ก็สังเกตเสานะครับ ถ้าฝั่งขวาเป็นเสาเราก็สังเกตเสานะครับนะครับ ออกขวาสังเกตด้านหน้ากับทางขวา ออกซ้ายสังเกตด้านหน้ากับฝั่งซ้ายนะครับสองจุดนี้นะครับเป็นจุดสังเกตนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ เวลาจะออกนะครับดูด้านหน้านะครับ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างนะนะครับ ดูว่าระหว่างรถเรากับรถที่เขาจอดอยู่นะครับ มีพื้นที่ช่องว่างนะครับ มีพื้นที่ช่องว่างไหมนะครับ ถ้ามีพื้นที่ช่องว่างเราก็ไปค่อยๆไปครับ ค่อยๆไปนะครับ แล้วก็ดูด้านหน้าครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นจุดที่ยากที่สุดนะครับ ก็คือเอ่อเวลาเราสังเกตนะครับ ก็คือให้สังเกตตรงกระจกนะครับ กระจกขอบกระจกหรือว่าสันกระโปรงด้านหน้ารถนะครับ ถ้าเราถ้ามันเข้าไปใกล้รถด้านหน้ามากเกินไปนะครับ ถ้าถ้าใจเราบอกว่ามันไม่พอนะครับ อันนี้ก็ต้องหยุดนะครับ ก็คือพอแค่นั้นนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะฝึกว่าด้านหน้ารถของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ประมาณไหนนะครับ ถ้าเราจอดนะครับ เพื่อนๆก็ต้องลองนะครับ ลองไปจอดนะครับ จอด ลองไปจอดแล้วก็ดูด้านหน้านะครับ ดูด้านหน้าเส้นขอบกระจกเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปจอดดูนะครับ แล้วก็เปิดรถเปิดกระจกนะครับเปิดประตูนะครับรถลงไปดูว่าเฮ้ยมันจอดมันถึงมันถึงใต้ที่เปิดประตูนะครับ แล้วมีช่องว่างช่องว่างระหว่างหน้ารถกับรถที่เขาจอดอยู่ประมาณไหนนะครับ เพื่อนๆก็ต้องไปดูนะครับ พอเพื่อนๆไปดูเพื่อนๆจะจำได้นะครับว่าอ๋อเราจอดรถเราเนี่ยระยะรถเราเนี่ยนะครับ มันประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารถแต่ละคันไม่เท่ากันนะนะครับ จริงๆเอาจริง ๆ ถึงรถผมนะครับ ผมบอกว่ารถผมมันอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่รถเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่นะนะครับ ดังนั้นรถเพื่อนๆนะครับ แต่ละคนนะครับต้องไปดูระยะห่างจากด้านหน้ารถนะครับ ที่เรากะระยะไว้เนี่ยนะครับ กับวัตถุที่จอดอยู่นะครับ ต้องลงไปดูนะนะครับ แล้วเราก็ลงไปดูนะครับว่าระยะห่างมันประมาณไหนนะครับ เราจะรู้ทีนี้เราก็จะรู้ระยะห่างระหว่างด้านหน้ารถเรากับวัตถุข้างหน้านะครับ ว่าอยู่ประมาณไหนนะครับ เวลาเพื่อนเพื่อนๆออกจากซองเนี่ยเพื่อนๆก็กัดจะได้กะระยะได้นะครับ เพราะว่าจริงๆรถแต่ละคันไม่เท่ากันครับ Eco Car City Car นะครับ B segment C segment D segment เอส ยู วี นะครับ พี พี วี ไม่เท่ากันครับ ก็คือเราก็ใช้สังเกตมือจับนะครับ ถ้าเราเข้าไปใกล้มากเกินไปไม่ได้แล้วนะครับ คือเราคือเราชิดมากนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกกระบะยกสูงนะครับ เราก็ต้องนะครับ มือจับนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับมีช่องว่างระยะห่างจากกระโปรงรถเราสันกระโปรงสันกระโปรงรถเรากับมือจับเนี่ยนะครับ ก็จะมีระยะห่างประมาณหนึ่งนะครับ ถ้าเราเข้าถ้าเรามีช่องว่างนะครับ ถ้าเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าเราเห็นแล้วนะครับ มีช่องว่างตรงนี้แกลบตรงนี้นะครับ เราก็หยุดนะครับก็ถอยเริ่มใหม่นะครับ ดังนั้นนะครับระยะห่างจากด้านหน้ารถไม่เท่ากันครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องไปดูของรถตัวเองนะนะครับ ลองหาอะไรมาวางไว้หน้ารถหรือว่าเราจอดใกล้กำแพงนะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับว่าเฮ้ยเราจอดแล้วเราเห็นข้างรถ กระจกเรานะครับ สันกระจกเราเอ้ยสันสันกระโปรงหน้ากับกำแพงกับรถข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันอยู่ระดับนี้นะเราก็จอดรถนะครับ เปิดประตูลงไปดูว่ามันระยะห่างประมาณไหนนะครับ เราก็จะรู้ว่าอ๋อมันขยับไปได้อีกหน่อยนึงนะอ๋ออันนี้ไม่ได้แล้วชิดเกินไปนะครับ อันตรายนะครับเพื่อนๆก็ต้องลองลองลองดูนะครับ เพื่อนๆลองไปทำดูนะครับ แต่ที่ผมนำมาอธิบายนะครับ ก็เป็นคร่าวๆเป็น guideline นะครับ ให้เพื่อนๆลองไปปฏิบัติดูนะครับ ผมอันนี้คือเป็นเป็นแค่ตัวอย่างนะนะครับ เพื่อนๆลองก็ต้องลองไปดูรถของตัวเองเป็นหลักนะครับ ผม อ่าอันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็คือด้านซ้ายมือเป็นเสานะครับ ด้านขวามือเป็นรถนะครับ นะครับ เราจะออกนะครับ เราจะออกซ้ายนะนะครับ เราจะออกฝั่งซ้ายนะครับ เพราะว่า flow flow การไหลลายที่เขาบังคับให้ออกนะครับ ก็คือ วิ่งไปทางซ้ายนะครับ ดังนั้นนะครับอ่าเราจะเราก็มาวางแผนกันก่อนครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ เหมือนเดิมครับนะครับ เราจะตีวงนะครับ ตีวง อ่าหักพวงมาลัยทางขวาก่อนนะครับ หักพวงมาลัยทางขวาก่อนตีวงนะครับ แล้วก็ค่อยหักซ้ายหมดนะครับ นะครับ ต่อไป step ต่อไปนะครับ ก็คือดูว่าด้านหน้าเราพ้นคันข้างๆไหมเฮ้ยด้านหน้าเราพ้นคันที่จอดตรงหน้าเราไหมนะครับ แล้วก็ ด้านข้างเราพ้น เสาไหมนะครับ นะครับ ถ้าเราค่อยๆไปครับค่อยๆไป ถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราไม่แน่ใจนะครับ เราไม่ชัวร์นะครับ เราก็ถอยหลังนะครับ ถอยหลังหมุนขวาให้หมดนะครับ หมุนขวาให้หมดปุ๊บแล้วถอยมาครับถอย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 มา ถอยมาสักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็หมุนซ้ายนะครับ หมุนซ้ายแล้วเดินหน้าไปอีกทีหนึ่งครับ เดินหน้าดูว่าพ้นไหม แล้วก็ดูว่าพ้นระยะห่างจากเสาไหมนะครับ ถ้าพ้นเราก็ไปเลยนะครับ ถ้าไม่พ้นเราก็หมุนอีกรอบหนึ่งครับ แต่ครั้งที่สอง เราเราหมุนอ่าเราหมุนขวาใช่ไหมพอหมุนขวามาปุ๊บเราจะหมุนหมดใช่ไหมครับ เราหมุนไม่หมดครับ พอเราหมุนขวามาให้ล้อตั้งตรงเราก็ค่อยๆถอยมาครับ ครั้งที่สองนี่คือล้อต้องตั้งตรงนะครับล้อตั้งตรงยังไงพี่ตั้มคือล้อตรงครับ ตรงเดินหน้าคือไม่เลี้ยวไม่ไม่เลี้ยวซ้ายไม่เลี้ยวขวาคือล้อตรงนะครับนะครับ พอล้อตรงถอยมาแป๊บถอยมาสักนิดนึงนะครับแล้วก็หักซ้ายหมดเลยนะครับแล้วเราก็ค่อยออกไปครับ ออกไปปุ๊บเราก็สังเกตฝั่งซ้ายเป็นส่วนใหญ่นะว่าเราคู่เสาไหมนะครับ แต่คิดว่าด้านหน้าน่าน่าจะพ้นแล้วล่ะนะครับ พอพ้นปุ๊บเราก็ไปได้เลยนะครับสอง step นะนะครับสอง step นะครับอ่าทีนี้เรามาดูสถานการณ์จริงกันครับ อ่าสถานการณ์จริงนะครับปุ๊บนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นเสาฝั่งขวาเป็นรถนะครับอ่าเราก็หมุนขวานะครับ หมุนขวาออกไปนะครับ หมุนขวาออกไปสักอ่านิดนึงนะครับ หมุนขวาออกไปปุ๊บนะครับ หมุนขวาปุ๊บอ่าสังเกตนะครับ กระจกมองข้างเลยเสาใช่ไหมครับหักซ้ายให้หมดเลยครับ หักซ้ายให้หมดเลยนะครับ นะครับ ดูด้านหน้าครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยรถไหลไปครับ ค่อยๆไปหักซ้ายให้หมดเลยนะนะครับค่อยๆปล่อยรถไปครับค่อยๆปล่อยรถไปนะครับ ดูด้านหน้าครับ ไม่พ้นแน่นอนครับนะครับ ด้านหน้าไม่พ้นแน่นอนเรามาดูด้านข้างครับ ด้านข้างเราพอได้อยู่นะครับ ทีนี้นะครับเราจะคืนนะครับ เราจะแก้นะครับ ด้วยการนะครับ ใส่เกียร์ถอยหลังนะครับ แล้วหมุน แล้วก็ดูดูกระจกมองข้างด้วยนะครับ ดูกระจกมองข้างว่าเราเราใกล้เขาไหมนะครับ อ่า ทีนี้เราถอยมานิดนึงแล้วนะ ทีนี้ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าห่างอยู่นะครับ ด้านซ้ายเราดูด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายก็ห่างนะครับ ใส่เกียร์เดินหน้านะนะครับ เราก็หมุนซ้ายหมดเลยครับ หมุนซ้ายหมดเลยนะ หมุนซ้ายหมดเลยนะครับ อ่า หมุนซ้ายหมดเลยนะครับ ดูด้านข้างครับ ดูด้านข้าง ด้านข้างพ้นนะครับ อ่า ด้านหน้าก็พ้นไหมนะครับ ค่อยๆค่อยๆไปครับ ด้านหน้าพ้นครับ พ้นนะครับ พ้นไหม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 พ้นครับผม อ่า หลุนตัวโก่งเลยทีเดียวครับ อ่า นะครับ ด้านหน้าพ้นแล้วนะครับ ด้านข้างนะครับ ก็พ้นนะครับ อ่า แล้วครับทีนี้นะครับ เมื่อพ้นแล้วนะครับ แล้วก็ขับออกไปนะครับ คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ แล้วก็ไปได้เลยครับ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ในการออกจากซองและมีรถขวางด้านหน้านะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ มีรถจอดอยู่นะครับ ฝั่งขวาเป็นเสานะครับ แต่เสาไม่น่ามีปัญหากับเรานะครับ ปัญหา ปัญหาของเคสนี้ก็คือรถคันข้างหน้า แล้วก็ รถฝั่งซ้ายนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะมาออกกันนะครับ เรามาดูสถานการณ์จริงกันครับนะครับ เหมือนเดิมครับ ตามสูตรมาวิเคราะห์กันก่อนนะครับ หมุนขวาออกก่อนนะครับ หมุนพวงมาลัยขวาออกปุ๊บ แล้วก็ออกซ้ายนะครับ ออกซ้ายไปปุ๊บดูว่าพ้นไหมนะครับ แต่ ดูจากเคสแล้วครับ น่าจะพ้นเพราะว่ารถเขานะครับ จอดเลยไปทางฝั่งขวาหน่อยนึงนะครับ ด้านหน้าเป็นที่โล่งด้วยนะครับ ดังนั้นคิดว่าน่าจะพ้นนะนะครับ แต่ห่วงก็ฝั่งซ้ายนะครับ ว่าด้านข้างเรานะครับ จะไปครูดด้านหน้ารถคันคันนี้ไหมนะครับอ่าเราไปดูสถานการณ์จริงครับ เมื่อเราวิเคราะห์แล้วนะครับอ่าเราก็ไปเลยเลยครับ มามามาดูสถานการณ์จริงครับอ่าเดินสกีเดินหน้านะครับ ออกไปปุ๊บหมุนขวาเล็กสักเล็กน้อยนะครับ หมุนขวาปุ๊บนะครับ หมุนขวาเสร็จแล้วนะครับ ดูนะครับ กระจกมองข้างนะครับ โดยส่วนที่เป็นหน้ารถนะครับอ่าหมุนซ้ายหมดนะครับ หมุนซ้ายหมดเลยนะนะครับ นะครับ หมุนซ้ายหมดเลยนะครับ พอหมุนซ้ายหมดใช่ไหมครับปึ๊บนะครับ ดูนะครับ ค่อยๆไปครับ ดูกระจกมองข้างนะครับ ดูกระจกมองข้างว่าพ้นไหมนะครับ นะครับ ดูกระจกมองข้างว่าพ้นไหมนะครับ อ่า นะครับ ด้านหน้าเนี่ยน่าจะพ้นแล้วแหละครับ นะครับ ดูจากลักษณะแล้วนะครับ พ้นแล้วนะครับ นะครับ นะครับ ด้านหน้าพ้นแล้วนะครับ นะครับ ก็นะครับ ด้านหน้าพ้นแล้วล่ะนะครับ อ่า นะครับ ทีนี้เรามาดูด้านข้างครับ ด้านข้างพ้นไหมนะครับอ๋อพ้นแน่นอนครับ มีระยะห่างอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เอาละครับ อ่า นะครับ พ้นแล้วครับ อ่า นะครับ ด้านหน้าพ้น ด้านข้างพ้นนะครับ ก็ขับไปเลยครับ นะครับ พอขับไปปุ๊บเราก็คืนพวงมาลัยให้ตรงครับ นะครับ คืน คืนพวงมาลัยให้ตรงนะครับ แล้วเราก็ขับออกไปได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับ กับการออกจากซองนะครับ ก็เอาเป็นวิธีนะครับที่ผมอ่า ก็เป็นวิธีนะครับที่ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการออกจากซองแล้วมีรถนะครับ มาจอดขวางนะครับ ก็เพื่อนๆนะครับ ก็ลองเอาไป apply เอาไปปฏิบัติดูนะครับ ลองนำไป เทียบเทียบเคียงดูนะครับ ว่าหลักการประมาณนี้แนวแนวนี้นะครับ เพราะว่ารถจอดอยู่ข้างหน้าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ จอดเต็มคันจอดเลยไปก็แล้วแต่นะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไป adapt นะครับ เอาไปปรับปรุง เอาไป apply เป็นไกด์นะครับ ในการปฏิบัติดูนะครับ เอาเป็นแนวทางนะนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับผมนะครับ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ